ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ SEMI LAB นะครับ วันนี้เป็นคลิปตอบคำถามที่หลาย ๆ ท่านสงสัยนะครับว่าขนานแผ่นโซลาร์เซลล์นะต่างวัตต์ต่างโวลต์นะครับ โดยใช้ไดโอดบริดจ์นะเป็น ไดโอดกันย้อนนะครับ เขาต่อกันยังไงนะที่ผมใช้งานอยู่ นะครับ ให้หาขั้วบวกให้เจอนะครับ นะอันนี้ก็จะเขียนขั้วบวกเอาไว้ชัดเจนนะครับ นะ ขั้วบวกนี่คือจุดไฟ จุดไฟออกนะครับ ที่จะไปรวมกับสายเมนนะเพราะว่าของผมเนี่ยมันมีหลายชุดหลายแผ่นนะครับนะก็จะมารวมกันที่สายเมนแล้วก็ส่งกลับเข้าไปในระบบโซลาร์เซลล์ นะทางด้านขั้วบวกของไดโอดบริดจ์นี่คือ ไฟออกนะครับ ส่วน ไฟเข้านะครับ เนื่องจากว่าที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นแผงเดียวนะครับ แผงเดียวเป็นแผ่น ตัวนี้เป็นโมโนนะครับ โมโนร้อยวัตต์นะครับนะตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไปขนานกับแผ่นอะมอร์ฟัส นะอีกสองแผ่นนะครับอีกสองแผ่นนะ ผมก็เลยจะต้องกันย้อนนะครับ ส่วน ของแผ่น อะมอร์ฟัสนะครับก็จะมีไดโอดอยู่ภายในอีกทีหนึ่งแล้วค่อยรวมเข้าสายเมนนะครับ นะแล้วค่อยรวมเข้าสายเมนอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับเวลาใช้งานนะผมจะใช้แค่ ขา เอ ซี ขา เอ ซี จะเป็นรูปตัวหนอนตัวนี้นะครับ รูปตัวหนอนตัวนี้ นี่นี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นขา เอ ซี เหมือนกันส่วนขาลบ นะครับที่อยู่ฝั่ง นะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ ตรงข้ามกับอะไร ตรงข้ามกับ ขั้วบวกนะครับ นะก็คือ ขานี้นะครับ นะขานี้นะ อาจจะปล่อยลอยเอาไว้นะครับ นะในการต่อใช้งานเราจะใช้ขา เอ ซี เราจะใช้ขา เอ ซี นะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนที่ผมใช้ก็ได้หรือจะใช้ฝั่งเดียวก็ได้ แต่สาเหตุที่ผมใช้ในลักษณะแบบนี้ก็คือ ขาหนึ่งปล่อยลอยว่างนะครับ นะมันจะเสียประโยชน์นะผมก็เลย ให้นะครับ ไดโอดที่อยู่ภายในเนี่ยนะครับ นะ ทำงานพร้อมกันสองตัวนะครับทำงานพร้อมกันสองตัว นะท่านไหนจะต่อใช้งานแค่ขาบวกเอาไฟออกไปเข้ารวมกับสายเมน นะ ส่วนไฟเข้านะครับจากแผงโซลาร์เซลล์นะตรงนี้จะเป็นสายบวกนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายบวกนะที่มาเข้าขา เอ ซี เนี่ย นะขา เอ ซี บางครั้งมันจะเป็นรูปตัวหนอนนะครับ รูปสัญลักษณ์รูปขึ้นทรายหรือเขียนว่า เอ ซี ก็ได้นะประมาณนี้นะครับ นะเอาเข้าเอาเข้านะครับแล้วก็เอาออกง่ายๆนะครับ นะภายในเขาจะมีไดโอดอยู่สี่ตัวแต่ตอนนี้ผมใช้แค่สองตัวนะครับนะใช้สองตัวหากว่า เรามีแผ่นโซลาร์เซลล์สองแผ่นนะครับ เราตัดเส้นนี้ออกนะครับ เส้นที่ ใช้สายสองเส้นนะครับ เปิ้ลสายตรงนี้ตัดออกแล้วก็เอาขั้วบวกของอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยมาเข้าตรงนี้ นะครับ มันก็จะไปรวมกันที่จุดไฟจุดขาบวกของไดโอดบริดจ์ตรงนี้ นะครับ ออกไปรวมกับสายเมน แต่ในที่นี้ผมมีแค่แค่แผ่นเดียวนะครับที่มาเข้าตรงนี้ นะก็คือแผ่นโมโนนี่แหละนะครับ ส่วนสายลบนะครับ ส่วนสายลบ ต่อไปเข้านะครับกับสายเมนนะที่จะส่งต่อไป ยังระบบนะ control charge ภายในโดยตรงนะครับ ไม่ได้ผ่านอะไรนะ ตัวนี้เป็นเทปพันสายเฉยๆนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ วิธีการสังเกตขั้วบวกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีรอยเฉือนตรงนี้นะครับ นะนี่รอยเฉือนตรงนี้ ถ้าไม่มีนะครับให้ดูยังไง อ่ะขอกด ขาบวกนะครับ จะวางเป็นแนวตั้งนะครับ ส่วนขาอื่นๆนะครับ จะวางเป็นแนวนอนนะดูดูทิศทางของขาก็ได้ นะนี่อันนี้เป็นแนวนอนทั้งหมดเลยสามขานะครับสามขาคือหนึ่ง สองอ่า แล้วก็สามส่วนขาบวกนี่จะวางเป็นแนวตั้งนะครับ อันอื่นเนี่ยจะเป็นแนวนอนทั้งหมดเลย นะ วิธีการสังเกตนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าสงสัยยังไงก็สอบถามใต้คลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับ